ค่ะก็ในส่วนของจุลินทรีย์นะคะที่มีผลนะคะต่อการที่เราจะได้รับเข้าไปในร่างกายนะคะแล้วก็จุลินทรีย์เนี่ยเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นชนิดของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคนะคะก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย ได้รับอันตรายตามมานะคะ การรับจุลินทรีย์เหล่านี้เรารับยังไงเราก็สามารถที่จะรับผ่านอาหาร นะคะเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นแหล่งที่ดีนะคะในการที่จุลินทรีย์เนี่ยจะมาเจริญเติบโตเพราะจุลินทรีย์ก็ต้องการอาหารเช่นเดียวกับเราเหมือนกันนะคะ การรับจุลินทรีย์ผ่านอาหารหรือ infection นะคะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยได้รับอาหารหรือน้ำนะคะที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกาย นะคะเราก็เช่นการกินนะคะการดื่ม โดยที่เชื้อโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่และก็สามารถที่จะเข้าไปเพิ่ม จำนวนในร่างกายเราได้ นะคะแล้วก็ทำให้ จุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ย มีผลนะคะต่อการเจริญเติบโตของเราการดำรงชีวิตของเรานะคะก็จะทำให้มี การเกิด ลักษณะที่ ไม่เป็นผลดีกับร่างกายเรานะคะเมื่อกี้เรารับจุลินทรีย์นะคะมาคราวนี้เนี่ยเราได้รับพิษผ่านอาหารจุลินทรีย์เนี่ยอยู่ในอาหารแล้วจุลินทรีย์ก็เพิ่มจำนวนเจริญเติบโตจนถึงขั้นสร้างสารพิษ เมื่อเราได้รับอาหาร ที่มีสารพิษจากจุลินทรีย์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายก็จะเป็น intoxication หรือเป็น toxin นะคะ เราเอาสารพิษที่มีอยู่แล้วในอาหารนั้นเนี่ยเข้าสู่ร่างกายจากการกินดื่มดมสัมผัส สารพิษนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาในร่างกายเราเช่นเดียวกัน โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวที่เป็นตัวสารพิษเนี่ยก็จะมี2แบบ แบบที่เป็น exotoxin กับ endotoxin นะคะตัวที่เป็นตัว endotoxin นะคะก็จะมีการเซลล์แตกนะคะแล้วสารพิษต่างๆเนี่ยก็จะออกมานะคะตัวพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้รับสารพิษจากจุลินทรีย์ แล้วสารพิษต่างๆเหล่านี้แหละที่จะทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ยเกิดความแปรปรวนนะคะ มีอะไรบ้างจุลินทรีย์ที่ ทำให้ร่างกายของเราแปรปรวนนะคะแล้วก็ก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายขึ้นมา ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะเป็นในกลุ่มของ Vibrio parahaemolyticus Vibrio เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราพบในอันดับต้นๆนะคะของในทุกๆปีนะคะคนเราจะได้รับอันตรายจากเชื้อจุลินทรีย์ในกลุ่มนี้เนี่ยเยอะอยู่นะคะ มักจะพบในกลุ่มพวกอาหารทะเลนะคะอันนี้ก็มักพบเพราะบางครั้งบางกลุ่มอาหารทะเลเราทานดิบนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีกระบวนการแปรรูปที่ใช้ความร้อนเนี่ยเยอะนะคะดิบก็จะทานน้อยลงนะในเรื่องของจุลินทรีย์เรื่องของพยาธิเนี่ยก็จะมีปริมาณการ เกิดโรคกับคนเนี่ยที่น้อยลงแต่ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ตัวกลุ่มของ Vibrio parahaemolyticus เนี่ยตัวนี้เป็นแบคทีเรียแกรมลบนะคะรูปร่างก็จะเป็นแท่งนะคะทำให้เกิดโรคอาหารเป็นพิษนะคะทำให้กระเพาะอาหารลำไส้อักเสบแต่ว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยไม่ทนความร้อนเราใช้ความร้อนระดับพาสเจอไรซ์ก็คือระดับที่อุณหภูมิน้อยกว่า100องศาเซลเซียสก็สามารถที่จะทำลายเชื้อกลุ่ม Vibrio นี้ได้ หรือตัวต่อมานะคะเป็นตัว Staphylococcus Staphylococcus เนี่ยเป็นแบคทีเรียแกรมบวกนะคะรูปเนี่ยเป็นทรงกลม เอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นทรงกลมและอยู่รวมกันเป็นพวงนะคะคล้ายๆพวงองุ่น โดยตัวที่เราพบบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็น Staphylococcus aureus ตัวนี้เนี่ยนะคะก็เป็นตัวที่ มีผลนะคะต่อร่างกายคนเราบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดการแพ้นะคะระดับคลื่นไส้อาเจียนเป็นผื่นนะคะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีขั้นรุนแรงติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะรุนแรงก็ถึงการเสียชีวิตได้ โดยแหล่งที่เรามัก จะพบว่าจุลินทรีย์นี้เนี่ยมักอยู่ในอาหารนั้นๆนะคะก็จะเป็นพวกในกลุ่มของเนื้อหมูนะคะเนื้อหอยแมลงภู่ สดนะคะ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อาหารบางชนิดเนี่ยที่ไม่ได้เอ่ยนะคะถ้ามีการ เกิดการติด เชื้อ Staphylococcus พวกนี้นะคะบางครั้งเนี่ยก็อาจมาจากการที่เรานะคะคือมือของเราเนี่ยนะคะบางทีเราหยิบจับอาหารเนี่ยเราไม่ได้ทำความสะอาดที่เพียงพอนะคะบางครั้งเราทานอาหารเรารู้สึก เกา คันนะคะหรือว่ามีการเป็นอักเสบของพื้นผิวนะคะเป็นเหมือนเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสิวอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์นั้นนี้มาที่มือเราและมือเราไปหยิบจับอาหารก็จะนำพาจุลินทรีย์พวกนี้เข้าสู่ร่างกายเราได้เช่นเดียวกัน หรือในกลุ่มต่อมานะคะคือพวก Bacillus cereus ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียแกรมบวกนะคะรูปร่างเป็นท่อนนะคะสร้างสปอร์นะคะเจริญได้ในที่ที่มีอากาศ ตัวพวกนี้เนี่ยเรามักจะพบนะคะได้ในสภาวะที่เป็นฝุ่นเป็นควันมากับอาหารแห้งเครื่องเทศนะคะเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์นี้เนี่ยเขาทนความแห้งแล้งได้ดี นะคะดังนั้นเนี่ยพวกอาหารแห้งอะไรเนี่ยจุลินทรีย์เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะยังทนอยู่ได้ในสภาวะนั้น รวมไปถึงในส่วนของที่เป็นปัญหามักเป็นปัญหาและเป็นข่าวได้ยินก็คือเรื่องของข้าว ที่เราหุงสุกแล้วเนี่ยนะคะก็มาจากข้าวสารใช่ไหมคะถ้าตัวเชื้อ จุลินทรีย์เหล่านี้ติดมานะคะก็เวลาเราทานนะคะเราก็ ถ้าเราทาน นำข้าวสารมาหุงให้เป็นข้าวสุกนะคะข้าวสวยเนี่ยและเราบริโภคไปตอนที่ ข้าวเรายังร้อนๆนะคะก็สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงนะคะป้องกันการที่เราจะได้รับสารตัวนี้ได้แต่ถ้าเราไม่ได้ทานเดี๋ยวนั้นเราตั้งทิ้งไว้จนข้าวเราเย็น แล้วเราก็ทานตอนที่ข้าวเราเนี่ยอุณหภูมิเย็นๆแล้วนะคะหรือเก็บไว้นานสักพักแล้วเนี่ยอาจจะได้รับ Bacillus cereus ตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ในบางครั้งนะคะคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าถ้า หม้อข้าวเราเนี่ย เคย เก็บข้าวแล้วเราลืมนะคะจนข้าวครั้งหนึ่งเคยบูดหรือเคยเน่ามาแล้วเนี่ยเมื่อเราหุงข้าวครั้งต่อๆไปข้าวก็มักจะบูดหรือเน่าได้ง่ายนะคะแม้เราจะเก็บไว้ไม่นานนะคะอาจทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์เหล่านั้นเนี่ย จะยังคงเหลืออยู่ในหม้อข้าวของเรา นะคะซึ่งก็จะทำให้ทุกครั้งนะคะที่อุณหภูมิสภาวะเหมาะจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนแล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยเน่าเสีย นะคะในกรณีที่เราได้รับเชื้อจุลินทรีย์ตัวพวกนี้เข้าไปนะคะเราก็จะเกิดลักษณะอาการที่เป็นโรคอาหารเป็นพิษ2แบบคือแบบที่เป็นอาการอาเจียนแล้วก็อาการที่เราถ่ายเหลวหรือท้องเสีย รุนแรงอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราได้รับเชื้อ Bacillus cereus เข้าไป หรือเป็นในกลุ่มของ Enterobacteriaceae นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียแกรมลบนะคะเป็นรูปท่อนเคลื่อนที่ได้นะคะไม่สร้างเอนไซม์ออกซิเดสนะคะแล้วก็หมักกลูโคสให้กรด แล้วก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เขาเลยมักใช้จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะคะเป็นจุลินทรีย์บ่งชี้ถึงสุขลักษณะ ในกระบวนการแปรรูปอาหารของผู้ผลิตอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนั้นๆเนี่ยว่ามีสุขลักษณะที่ดีไหมนะคะ โดยกลุ่มเชื้อ Enterobacteriaceae เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่ม จะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโคลิฟอร์มซัลโมเนลลาอีโคไลตัวพวกนี้ก็เป็นตัวที่ใช้เป็นดัชนีบ่งชี้เหมือนกันนะคะว่ากระบวนการแปรรูปอาหารนั้นๆเนี่ยมีสุขลักษณะที่ดีหรือเปล่านะคะอย่างข่าวล่าสุดที่เราได้ยินกันมาก็เรื่องของการที่ทานขนมจีบใช่ไหมคะแล้วถึงกับเสียชีวิตแล้วก็พบว่ามีในส่วนของซัลโมเนลลาเนี่ยอยู่ในนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า ในเรื่องของ สุขลักษณะนะคะในการแปรรูปอาหารในหยิบจับอาหารนั้นเนี่ยไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็มีการปนเปื้อนของโรคเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคและเป็นตัวที่อันตรายนะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมี ความ ได้รับอันตรายแตกต่างกันไปนะอย่างที่บอกว่าแต่ละคนไม่เท่ากันคนที่ภูมิต้านทาน น้อยนะคะหรือช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ร่างกายอ่อนแอก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ นะคะโดยจุลินทรีย์กลุ่มพวกนี้เนี่ยแหละ เราก็จะเห็นว่าจุลินทรีย์พวกนี้เข้ามาในห่วงโซ่อาหารหรือฟู้ดเชนเนี่ยได้ง่าย ห่วงโซ่อาหารเป็นยังไงห่วงโซ่อาหารก็คือเริ่มตั้งแต่ ที่เรามีผู้ผลิตใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นตามธรรมชาติหรือวัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่นะคะมีผู้บริโภคนะคะขั้นแรกนะคะขั้นที่2นะคะขั้นที่3นะคะแล้วก็จะมีผู้ย่อยสลาย นะคะก็จะเวียนกันไปเรื่อยๆ โดยกลุ่มของจุลินทรีย์เนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขาชัดเจนอยู่แล้วคือเขาเป็นผู้ย่อยสลายนะคะดังนั้นเมื่อมีอาหารวัตถุดิบอะไรเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาคือย่อยสลายย่อยสลายดังนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะในการที่เราจะบริโภคอาหารที่ มีผู้ย่อยสลายอยู่จำนวนมากนะคะเพราะว่าอาหารนั้นเนี่ยไม่เหมาะต่อการนำมาบริโภคแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะในกลุ่มของจุลินทรีย์ Enterobacteriaceae นะคะก็เลยมักใช้นะคะบ่งชี้ถึงกระบวนการแปรรูปอาหารนะคะว่าถูกสุขลักษณะไหมมีการ ควบคุมจัดการจำนวนจุลินทรีย์ที่อาจจะเกิดการ ปนเปื้อนและเจริญเติบโตในแต่ละขั้นตอนการผลิตอย่างไรนะคะ อย่างในเรื่องของยกตัวอย่างอย่างในกรณีของบุคลากรที่สัมผัสอาหารขณะผลิตนะคะก็จะต้อง มีการสวมถุงมือนะคะหรือใครเป็นบาดแผลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการ ทำการแปะพลาสเตอร์นะคะที่มีความแน่นนะคะแล้วก็ต้องมีการใส่ถุงมือให้เรียบร้อยหรือเวลาไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็กลับมาทำงานที่ต้องสัมผัสกับอาหารเนี่ยก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ต้องสวมถุงมือ มีกระบวนการขั้นตอนนะคะที่ชัดเจน ในการควบคุมนะคะสุขลักษณะของอาหารเพื่อให้อาหารปลอดภัยอยู่แล้ว แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าเราใช้ความร้อนนะคะใน ระดับการพาสเจอไรซ์หรือระดับ sterilize นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการทำลายจุลินทรีย์พวกนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นก็มักจะใช้ thermal processing ในการ กำจัดจุลินทรีย์พวกนี้ได้นะคะ ใน กลุ่มจุลินทรีย์นะคะที่ไวต่อความเย็นจัดที่อุณหภูมิ freezing นะคะก็จะมีเซลล์บางเซลล์ค่ะสามารถมีชีวิตรอดในสภาวะ freezing หรือว่าแช่แข็งเนี่ยได้นะคะดังนั้นเนี่ยบางครั้งก่อนที่เราจะนำอาหาร freezing พวกนี้มารับประทานเราก็จะต้องให้ความร้อนกับอาหารนะคะให้ความร้อนประมาณไหนก็ต้องให้ความร้อนในระดับพาสเจอไรซ์เป็นอย่างต่ำ นะคะก็สามารถที่จะทำให้เรามั่นใจว่าอาหารนั้นเนี่ยสามารถนำมาบริโภคได้นะคะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเราที่บริโภคเข้าไปด้วยค่ะ